สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของการเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเขียนวันที่กันเพื่อที่จะทำไมลูกเขียนตามคำบอกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะลูกนะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนตามคำบอก แล้วหนูก็เขียนเลข 1 2 3 นะคะ 4 และ 5 ลงไปเลย อ้าว คุณครูเว้นจังหวะไว้ให้หนูเขียนนะคะ หรือถ้านักเรียนเตรียมไว้แล้ว หนูก็สามารถมาต่อเพื่อที่จะเขียนคำศัพท์กันได้เลยนะคะ วันนี้ 5 คำเหมือนเดิมลูก อ่ะ พร้อมนะ คำที่ 1 ลูก ว่องไว ว่องไว คำที่ 2 ว่องไว สะกดก่อนนะลูก ว่องไว ต่อมาคำที่ 2 ลูก กรรไกร กรรไกร คำนี้ใช้ตัวรอหันนะ กรรไกร ดูให้ดีนะ คำที่ 3 ลูก ผ้าไหม ผ้าไหม คำที่ 4 นะคะ ไข่ไก่ ไข่ไก่ คำสุดท้ายลูก ข้าวสาร ข้าวสาร ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่องไว ว่องไว กรรไกร กรรไกร ผ้าไหม ผ้าไหม ไข่ไก่ ไข่ไก่ ข้าวสาร ข้าวสาร เสร็จนะลูกนะ อ้าว มาเฉลยกันค่ะ คำที่ 1 ว่องไวนะคะ ว่องไว ถูกไหมลูก ถ้าหนูเขียนถูกสะกดถูกก็ตรวจให้ตัวเอง ถูกนะคะ คำที่ 2 กรรไกร กัน รอหัน ไกล คำควบกล้ำนะคะ ถูกไหม ถ้าถูกก็ตรวจ ถูก ต่อมาคำที่ 3 ผ้าไหม ผ้าไหม นี่ ถูกไหมลูก อ้าว ถ้าหนูเขียนถูกหนูก็ถูก ตรวจถูกเลย แต่ถ้าเขียนสะกดยังไม่ถูกนะลูก เดี๋ยวเราก็ไปแก้นะคะ 4 ไข่ไก่ ได้ไหมลูก ถ้าได้ก็ถูกนะคะ คำสุดท้าย ข้าวสาร ข้าวสาร ถูกไหมลูก ถ้าถูกก็เหมือนเดิม ตรวจถูกนะคะ วันนี้เขียนตามคำบอกก็มี 5 คำนะลูก ถ้าเขียนตามคำบอกเสร็จแล้ว หนูเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีส้มเลยลูก เปิดไปที่หน้า 121 นี่จะเจอหน้าตาแบบนี้ลูก หน้า 121 เขาให้ทำอะไรอ่านไปพร้อมๆคุณครูสิลูก แต่งประโยคจากภาพที่กำหนด กี่ประโยค 4 ประโยค เดี๋ยวคุณครูทำไฮไลท์ไว้ให้ว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง แต่งประโยค จากไหนด้วย จากภาพ ที่เขาทำไมกำหนด เอากี่ประโยคลูก เอา 4 ประโยค ลองมาดูภาพสิ ภาพมีอะไรบ้างนะคะ โอ้ มีสถานที่นี่คือที่ไหนลูก เนี่ยภาพเนี้ย ไหนๆ น่าจะเป็นในบ้านเนาะ แล้วก็มีเด็กนะคะกำลังยืนไหว้ แล้วก็มีตรงนี้เดาน่าจะเป็นใครดีเนาะ น่าจะเป็นคุณพ่อไหม เดาเอาเนาะ แต่อาจจะเป็นคุณลุงก็ได้ คุณอา คุณน้าก็ได้นะคะ ถือกระเป๋ากลับมานะ เด็กก็กำลังสวัสดีกำลังไหว้ มีอะไรบ้าง มีพรม มีหน้าต่าง มีโซฟา เราจะแต่งประโยค ทบทวนซิประโยคคืออะไรลูก ประโยคก็คือการนำคำมาเรียงต่อกัน ซึ่งจะได้ใจความสมบูรณ์จะต้องประกอบไปด้วยกี่ส่วน 2 ส่วนนะคะ ก็คือภาคประธานและภาคแสดง ซึ่งภาคแสดงเนี่ยก็จะมีกริยานะคะ และกรรม มาดูซิ คุณครูจะช่วยเขียนสัก1ประโยค แล้วนักเรียนก็ลองแต่งเองอีก3ประโยค โอเคไหมลูก ลองฝึกนะคะ เดี๋ยวคำไหนเขียนผิดคุณครูจะช่วยดูให้นะลูกนะ เอายังไงดี เอาเป็นประโยคบอกเล่าง่ายๆไหมลูก เป็นอะไรดี หนู หนู ไหว้ คุณพ่อ ได้ไหมลูก ได้ไหม อยู่ในภาพไหม ได้นะคะ เราก็เขียนกันเลย หนูก็คือแทนตัวเด็กคนนี้เนาะ หนู ไหว้ คุณ พ่อ สมมุติไปว่าภาพนี้ผู้ชายคนนี้คือคุณพ่อไปเลยเนาะ อะไรอีก ที่เหลือ หนูลองแต่งสิลูก อีก3ประโยค ได้เยอะแยะเลย เห็นไหม เป็นอะไร เช่นอะไรได้มั่ง คุณพ่อถือกระเป๋า ใช่ไหมลูก คุณพ่อ อะไรดี เดินเข้ามาในบ้าน เห็นไหม อย่างนี้ก็ได้ ประโยคปฏิเสธล่ะ คุณพ่อไม่นั่งโซฟา นี่ไง เพราะว่าในภาพมีโซฟา ก็ได้นะ หนูก็ลองเขียนลงไป ด้านล่างนี้ก็จะมีเหลือข้อ2 ข้อ3 แล้วก็ข้อ4 คุณครูช่วยไป1ประโยคและหนูไหว้คุณพ่อ นะคะ อันนี้หน้า121ต่อไปนะลูก นี่หน้านี้เลยนะคะ เป็น หน้าที่เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเรื่องสั้นๆตามจินตนาการ แล้ววาดรูปประกอบ ทีนี้การเขียนเรื่องตามจินตนาการคืออะไรลูก การเขียนเรื่องตามจินตนาการก็คือการเขียนที่ริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ลูก แล้วก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครด้วย ในการเขียนนะลูกนะ หนูจะต้องมีมารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียนคืออะไร มารยาทในการเขียนนะคะ อย่างแรกก็คือ เรื่องของความสะอาด เนาะ แล้วก็การเขียนเนี่ยสะกดให้ถูกต้องให้ชัดเจนนะคะ กระดาษหรือพื้นที่ที่เราเขียนเนี่ยก็คือต้องสะอาด นะ แล้วก็จะไม่เขียนในที่สาธารณะ นะคะ เช่นโต๊ะนักเรียน กำแพง ฝาผนัง เนี่ยพวกนี้เราจะไม่เขียน เราจะเขียนในที่ที่เขาให้เขียน นะคะ เช่นกระดาษแบบฝึกหัดของเรา นะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เขียนเรื่องสั้นๆตามจินตนาการ แล้ววาดรูปประกอบ เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนูเขียนกับภาพที่วาดมันต้องทำไมกันลูก ต้องสัมพันธ์กันนะคะ ให้หนู ลองเขียนด้วยตัวเองนะลูก เขียนผิดเขียนถูกคุณครูไม่ว่าเลย เดี๋ยวพอหนูส่งมาคุณครูจะช่วยดูให้ ที่คุณครูอยากให้หนูเขียนเอง เพราะอยากให้หนูฝึกสะกด นะคะ ถ้าหนูฝึกสะกดเนี่ย มันก็จะช่วยทั้งเรื่องการเขียนและการอ่าน เอาคำง่ายๆเลยลูก ยกตัวอย่างนะ เช่น หนูบอกว่าหนูจะเขียนเรื่องอะไรดี ลองคิดสิ ติ๊กตอก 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 เอาเรื่อง แมวกับหนูอ่ะเนี่ยเอาคำง่ายๆอ่ะลูกคำที่หนูสะกดได้ง่ายๆนะคะเพราะคุณครูอยากให้หนูลองเขียนเองอ่ะ สมมุตินะอ่ะแมว กับ หนู ได้ชื่อเรื่องแล้วนะทีนี้บรรทัดข้างล่างนี้เนี่ยเห็นไหมลูกตรงเนี้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยที่คุณครูขีดเนี่ยมีกี่บรรทัด1 2 3 4 5อ่ะเราก็ลองเขียนซิว่าแมวกับหนูของเราเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราก็ใช้จินตนาการของเราลูก เอาอะไรดี แมว วิ่ง ไล่ หนู อ้าว หนู รีบ วิ่ง ไป หลบ ใต้ โต๊ะ อ่ะนี่สมมุตินะแล้วเราก็แต่งต่ออีกหนูวิ่งหนีไปตรงไหนที่ไหนแมวจับหนูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนไปนะคะเสร็จแล้วเราก็มาวาดภาพประกอบด้านล่างนี้ระบายสีให้สวยงาม นะคะอันเนี้ยคุณครูก็ต้องวาดรูปอะไรลูกเกี่ยวกับแมวและหนู ใช่ไหมเพราะว่าคุณครูแต่งเรื่องเกี่ยวกับแมวและหนู อันเนี้ยอยากให้หนูฝึกแต่งเองลองใช้จินตนาการซิแต่งเหมือนหนูลองแต่งนิทานน่ะเวลาหนูเล่าหนูสามารถเล่าได้ใช่ไหมแต่หนูถ่ายทอดจากเรื่องที่เราเล่าหรือเรื่องที่เราคิดเนี่ยลงมาเป็นตัวหนังสือ ย้ำนะลูกนะเขียนผิดเขียนถูกไม่เป็นไร นะคะหนูส่งมาเดี๋ยวคุณครูจะช่วยดูให้ว่าคำไหนเรายังสะกดผิดอยู่โอเคไหมลูกเพราะว่าคุณครูอยากให้หนูลองฝึกสะกดด้วยตัวเอง นะคะวันนี้เพื่อนๆก็ทำหน้านี้เหมือนกันนะก็ลองฝึกสะกดกันไปผิดมั่งถูกมั่งนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็ช่วยกันนะวันนี้มีการบ้าน2หน้าลูกหน้า121และหน้า122นะคะเดี๋ยวไปเจอกันในวิชาภาษาไทยเสริมลูก สวัสดีค่ะ